กินยาลดความอ้วนมาตั้งแต่อายุ สิบห้า จนอายุ ยี่สิบห้า กินมาทั้งหมด สิบ ปี แต่ว่าพอมาเข้าคอร์สสายแดกเนี่ย สองเดือนลงไปเก้าโล ทั้งๆที่ก็คือว่าไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลย ถ้าคุณไม่ลองคุณก็ไม่รู้ คุ้มมาก เกินกว่าเงินที่จ่ายไปอีก ต้องพูดอย่างนี้ สิ่งที่เราได้กลับมา มันคือแบบความพยายามมันนำมาซึ่งความสำเร็จจริงๆค่ะ ชื่อวรรณพรเทียนใหม่ค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟิล์ม อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ น้ำหนักมากสุดอยู่ที่ หกสิบเก้า ปัญหาหลักๆเลยจะเป็นเรื่องของความมั่นใจ ตอนที่แอดโฆษณาขึ้นมาเราก็เข้าไปดู detail ของเพจ เราก็เลยว่าเออเขาทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ประมาณนี้ น้ำหนักเราจาก หกสิบเก้า อ่ะ ตอนนี้เหลืออยู่ ห้าสิบเก้า มันรู้สึกดีมากจากไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ตอนนี้เหลืออยู่แค่ไซส์ M มันรู้สึกดีมากที่เราสามารถหาเสื้อผ้าสวยๆใส่ได้ ใส่อะไรก็ไม่แน่น แล้วก็มันมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ขอบคุณที่คุณมีเพจดีๆอย่างนี้ขึ้นมา คุณไม่ได้แค่ขายของอ่ะ คุณขายสุขภาพที่ดีให้กับลูกค้าคุณด้วย